ประวัติวาเลนไทน์นี้เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน เท่าที่ค้นหามาได้เพียงหนึ่งในหลายๆเรื่องเท่านั้น แต่ไม่ว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร ในปัจจุบันเราถือว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว คุณสามารถส่งดอกไม้ ขนม และการ์ด เพื่อบอกความในให้แก่คนพิเศษของคุณ วันนี้จะเป็นวันที่เราส่งความรู้สึกดีๆให้แก่กัน วันวาเลนไทน์นั้นเชื่อกันว่าเกิดขึ้นมาจากนักบุญคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์ ผู้รับโทษประหารวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองร้อยเจ็ดสิบ เพราะในยุคนั้นมีกฎหมายห้ามไม่ให้มีการแต่งงานของพวกคริสเตียน แต่เซนต์วาเลนไทน์ยังแอบจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักคริสเตียนจนถูกจับขังและได้รับโทษ โดยขณะที่คุมขังนั้นเขาก็ได้พบรักกับสาวตาบอดซึ่งเป็นลูกสาวผู้คุมด้วยความรักและคำอธิษฐานของเขา พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ตาของสาวคนนั้นหายเป็นปกติ แต่เมื่อความนี้ล่วงรู้ถึงหูกษัตริย์ เซนต์วาเลนไทน์จึงถูกจับประหารตัดศีรษะต่อมาเมื่อคนทั่วไปรับทราบข่าวจึงเกิดความประทับใจและยึดถือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันแห่งความรักนั่นเอง